สาม ขั้นเทพ ปาร์ตี้ยังไงหุ่นไม่พัง หนึ่ง เตรียมตัวไว้ก่อนนะคะ ห้ามอดอาหาร เพราะว่าถ้าเราหิวจัดอ่ะ เราอาจจะกินไม่ยั้ง เพราะฉะนั้น กินเลือกกินสารอาหารให้ครบ แต่พลังงานลดลง คือลดข้าวแป้งน้ำตาลของมันของทอดไว้นะคะ พอถึงเวลาปาร์ตี้เราจะได้มีโอกาสกินได้เพิ่มขึ้นบ้างจ้า หรือใครมีตัวช่วยนะ อย่างเช่นไฟเบอร์บอลหรือพาสเลนเนี่ย อย่าลืมใส่ตลับพกไปนะคะ มาถึงปาร์ตี้ก็หยิบกินก่อนกินอาหารอื่นนะ แล้วก็ดื่มน้ำตามนะคะ สอง เลือกกินให้ดี เริ่มที่ ถ้าเป็นบุฟเฟ่ต์นะ เดินรอบๆดูให้ทั่วก่อน เราชอบอันไหนก็เลือกกินอันนั้นนะคะ ไม่ต้องชิมทุกอย่างนะ เพราะว่า อย่างละนิดอย่างละหน่อยก็อาจจะมากเกินไปนะคะ เราเล็งไว้นะ ถ้าเราต้องเริ่มด้วยโปรตีนก่อน เพราะว่าโปรตีนทำให้เราอิ่มนานนะคะ จะเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่กุ้งปลาหูย ทุกอย่างที่เป็นโปรตีนเนี่ย เนื้อสัตว์เนี่ยกินได้นะคะ แต่ถ้าเผื่อมีมันน่ะ แล้วก็ตัดมันทิ้งไปบ้างนะ ไม่ต้องกิน แล้วก็เลือกกินผักหลากสีนะคะ ผักใบกินได้ ผลไม้ก็กินได้บ้างอย่างละชิ้นสองชิ้นนะคะ แต่ถ้าเราดูแล้วอ่ะ เราอยากจะกินขนม น่ากินมากๆเลยขนมเค้กหรือไอศครีมคุกกี้ต่างๆเนี่ย เราก็ต้องแลกนะคะ เราก็ต้องลดข้าว ข้าวสวย ข้าวผัด ข้าวมัน ขนมจีน เส้นก๋วยเตี๋ยวทั้งหลาย เราต้องกินน้อยๆ เพื่อที่จะเก็บท้องไว้กินขนมชิ้นเล็กๆก็พอนะจ๊ะ แล้วก็เครื่องดื่ม เครื่องดื่มที่เป็นน้ำหวานน้ำอัดลม ชานมไข่มุก อย่ากินเลยนะคะ แต่ว่าน้ำเปล่าดีที่สุด แต่ถ้าเผื่อมีชาเขียว ชาจีน กาแฟดำไม่ใส่น้ำตาล พวกนี้กินได้นะคะ ช่วยเพิ่มการเผาผลาญไขมันด้วยบางส่วน หรือว่าถ้าใครชอบชาของ Herbalife นะคะ โค้ชเภสัชพี่ต้อยมี ขวดแบ่งชาน่ารักน่ารักเป็นของขวัญให้นะคะ แล้วก็สามออกมาเต้น กินแล้วก็ต้องใช้นะคะ ใคร ในปาร์ตี้อ่ะ ถ้าเผื่อมีมีการเต้นรำเล่นเกมกันก็ออกมาดูกับเพื่อนๆเลยนะจ๊ะ หรือใครอยากจะได้ท่าเต้นสวยๆ ตอนนี้มีคอร์สออนไลน์นะ มาทดลองเรียนฟรีได้ หรืออยากจะฟิตหุ่นกับโค้ชเภสัชพี่ต้อยก็ยินดีนะคะ ทักมาที่ ไลน์ แอท GoodkareClub ขอให้ทุกคนสนุกกับปาร์ตี้หุ่นไม่พังกันจ้า เย้